ขอต้อนรับเข้าสู่ร้านกริชนะเซอร์วิสวันนี้ผมพามาดูรีวิวเปลี่ยนมอเตอร์ถัดสายพานประตูสไลด์ไฟฟ้าโตโยต้าแกนเวียมาครับวันนี้กริชนะจัดให้ครับด้วยอะไรแท้ที่เราคัดมาอย่างดีรถคุณลูกค้าก็กลับมาใช้งานได้เลื่อนๆสบายๆเหมือนเดิมแล้วครับเปลี่ยนเสร็จแล้วมาดูรีวิวการเปิดปิดกันชัดๆเลยครับรับรองว่าใช้งานได้ดีไม่มีสะดุดขายบ่วงแน่นอนที่ร้านเราทำอะไรบ้าง เราดูแลครบวงจรครับรับซ่อมเปลี่ยนสลิงกรอนมอเตอร์และติดตั้งประตูสลายไฟฟ้าพร้อมการันตีอะไหล่แท้ทุกชิ้นนะครับขอบคุณจากใจจริงเลยนะครับที่ไว้ใจให้กริศนาเซอร์วิสได้ดูแลรถยนต์คันสำคัญของคุณลูกค้าสนใจอยากสอบถามหรือจะนัดคิวเข้ามาคุยกันก่อน0 94547 1954หรือแวะมาหาเราที่ร้านได้เลยร้านอยู่ที่เอกชัย 111อยู่ข้างๆเรือนจำพิเศษทนบุรีเลยครับมาง่ายมากๆฝากเพื่อนๆพี่ๆน,น้องๆทุกคนไปกดติดตามผลงานดีๆของพวกเราได้ที่ Facebook YouTube และติดก o k อกด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับแล้วเจอกันใหม่ในรีวิวงานต่อไปกริณนาเซอร์วิสงานคุณภาพ